มาแล้วกำลังจะไปแล้ว ชอบลำนี้สวยสุดเลยของตุยนะ ตุยนี้เป็นของสวีเดนนะครับผมหรือว่าสแกนดิเนเวีย ลำใหญ่มากลำนี้เดี๋ยวให้ดูคนก่อนครับ เยอะขนาดไหนวันนี้ คนเยอะมาก เยอะจริงๆเยอะมากๆมาดูเครื่องบินนะเนี่ย หาดูก่อน ว่าไอ้พ่นใหญ่ๆงั้นพ่นคนจะปลิวไหม ลมแรงเพื่อนๆ บ่ายสามแล้วได้เวลาแล้ว มีคอปเตอร์ บินอยู่ด้านบนด้วย นั่นนะ เหมือนแมงปอเลยเล็กเหมือนแมงปอเลย นั่นไง ออกดีครับ ขยับแล้ว ไอพ่นพ่นแล้ว เอามาดูกันว่าไอพ่น คนจะเป็นไง นี่ไง เป็นไง กระจุยกระจายครับ กระจุยกระจาย อ่ะ ดูเครื่องขึ้นดีกว่า หนึ่ง สอง สามขึ้นเลย โอ้ยนั่นไง โอ้โหปีกกลางสวยมากเลย บังเสา โอ้คลิปนี้สามนาทีเลยอ่ะ